อร่อย
โอ้สุดยอดนะพี่น้องเลย ตำปลาหมึกสายพี่น้อง
กราบสบายดีอย่างเป็นทางการ
มีพี่น้องไปที่ไม่ยินอยู่ในบ่ได้ยินโดดมา
มาเด้อพี่น้องเด้อบ่าวเพชรเพิ่นตำ
สวัสดีครับพี่น้อง
ปลาหมึกสายสู่แม่ครัวมนกิน
มามามา
เพิ่นว่าแซ่บหลายเด้อ
ลวกน้ำมาลวกแค่2-3 นาทีเองเด้แต่ว่าน้ำต้องเดือดจัดดี
มาเด้อพี่น้อง
มา แต่การล้างปลาหมึกสามมันคนล้างให้ พี่น้อง
อร่อย
แซ่บบ่เข้มบ่เลยยังไง
พอดี ก็ได้เพิ่นผสมบ่ เอาแต่ของข่อย
ตอนนั้นเจ้า
แซ่บเนาะเวลาข่อยเฮ็ดแซ่บเนาะ
แม่น
มันหอมเนาะ
ทำผสมให้เป็นอย่างอื่น
ยอมกินพี่น้อง ยอมมันเบิด
ไม่ต้องยอมหรอก ใครทำอยู่
ยอมเขาสบาย
แต่ทำมา 5 นาทีแล้ว
เขาว่ากินจะยันเบิด ยอมยันมันเบิดนาที
ยันมา 10
ข่อยให้ฮู้ทัน สมมันจอบนะ มันฮู้ทัน ข่อยก็ฮู้ทันมัน
คือว่าเข้าใจง่ายนี่ ถูกลงทุนเนี่ยจักหลายร้อยเลยเนาะ ไม่ได้ว่าถูกลงทุน
ลงทุน
ว่ามันเป็นตามมันนี่เนี่ย เอาเงินน้ำมันออกไปซื้อเหรอ มันมาแบบ จานนี้บริบาลหรอกหน้าที่เขา เวลาผู้อยากมาบอกใส่ ไม่มันบอกถูกจำไม่ได้หรอก
มันคือต้มเป็นมันหยาบ
นั่น อยากไปยัง คนละบ้านก็มีแล้ว ขอไปเก็บต้นไง
ไปจ้า